กาบสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน,นน้องๆุกส่้นครับกับผมสอแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญน,นะครับวันนี้จะพาพี่พี่เพื่อนเพื่อนน,นน้องๆตกท่านมาดูเหรียญสิบบาทสองเหรียญสองปรอร์นะครับท่านว่าจะติด,ด 1, อยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่สำหรับสองเหรียญสองปอร์นี้นะครับท,าท,าท่านเป็นพระเสียนใหญ่นะครับเนี่ยยังไม่ได้ทำการล้างฟุม่มา่อสะอาดเลยเหรียญนะครับแต่รู้สึกว่าจะเงาวัดจับใจอยู่พอสมควรครับท่านทั้งๆ้งที่ยังไม่ได้ทําการล้างนะครับท่าน เราไปดูครับว่าด้านหลังนั้นจะเป็นปีพศออะไรกันนะครับและถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับทั้งสองเหรียญนะครโอ้โหรับรองเลยว่าถ้าใครมีนะครับรวยเละแน่นอนเลยครับท่านตอนนี้หายากมากนะครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศที่เป็นพัสดีใหญ่ที่สองพศนี้นะครับท่านเรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับเนี่ยลักษณะของเหรียญไล่ไปทีเหรียญเลยครับลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบทองสีตัวติดนะครับท่านปุ่นนิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ยดูดิครับสวยงามขนาดไหนครับหายากมากเลยครับแบบนี้ครับท่านที่จะได้คมชัดเจาะแบบนี้ครับดูใกล้เบลีดีก่าครับลงซื้อก็เห็นชัดเจนนะครับดูนี่ครับท่านนี่ครับเบื้องหน้าพรงท่านก็ผู้วิพล์อุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก่าครับท่านโอ้โหครับสวยงามมากครับท่านบรมรูปลูกโงท่านก็คมชัดเจาะมากเลยครับท่านดูนี่ครับทีดูจากด้านล่างขึ้นไปด้านหน้าแล้วก็พระเศียรมองท่านวก็ด้านหลังนะครับท่าน มาดูกอบเฟืองเดรียนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับนี่ครับรู้สึกว่ากล้องจะมัวครับเนี่ยนไม่ค่อยชัดในผมหรืเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็เนี่ยนี่ครับกล้องหัวครับต้องใช้ต้องซื้อใหม่สำหรับเนี่ยดูครับขอบเฟืองสำหรับเรียบรู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับคมชัดเจาะทีเดียวครับโอ้โหใช้ได้เลยครับทำหรบแบบนี้หายากมากนะครับที่จเจอเหรียญสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับท่านดูสิครับดูนะครับนี่ครับมาดูด้านหลังครับสําหรับเหรียญนี้ว่าเป็นปีพศเลยนะครับด้านหลังครับ ประเทศไทยอักษรเบลนะครับท่านสามตัวที่กันอยู่นี่ครับตัวที่สี่ห่างประมาณยี่ิหนึ่งนะครับท่านสลักอักษรเบลนี้พ่อท้อทงฝันห้าร้อยห้าสิบสามัท่านโอ้โหครับติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากสะดวยนะรับนีราคาสูงมากครับสำหรับเดือนนี้นะครับท่านโอ้โหครับปีสองห้าห้าสามนี้นะครับท่านหายากมากครับคนจะจอได้เตเมรีดนโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับผลิตน้อยหายากติดอยูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากสะด้วยดี ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับแล้วก็ตัดลงมาอันนี่คือแม่น้ำเจ้าพยาครับดูนะครับสังเกตดูแม่น้ำเจ้าพยาจะล้นไม่ล้นแหล่ะโดยการครับถ้าเป็นแบบนี้ราคาดีมากเลยครับท่านด้านล่างสิบบาทไทยก็สิบบาทอาหรับนะครับเรามาดูครับเหรียญปีสองพนห้ารห้าสามนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับของกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตครับอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญเองครับท่านหนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญเองครับท่านโอ้โหครับในได้ดับยูนซีนก็อยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาทเลยครับท่านสูงมากเลยนะครับท่านติดอันดับที่หายากอันดับต้นๆเลยนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตัวที่นี้ละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทเลยนะครับสหรับเหรียญปีสองห้าห้าสามนี้นะครับเรามาดูเหรียญที่สองครับนี่ครับดูเหรียญที่สองไปเลยนะครับลักษณะก็ใกล้เหมือนกันเลยครับท่านจิบเปิลเกินอยู่ด้านนอกอยู่ด้านในก็สี้ทองล้วนๆนะครับท่านสองเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านดี เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะมีรอยบุบบี้อะไรมากมายไหมไม่มีครับก็ปกติธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยเหรียญนี้ขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับดูไม่เท่าไหร่ครับเนี่ยก็เห็นรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับแต่ไม่เห็นชัดจีนอะไรเลยครับรอยบุบรอยบี้เขามีนะครับแต่ไม่ถึงกับทัดจนเลยครับก็นี่ครับโกคีอยู่นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีปศเลยนะครับนี่ด้านหลังนะครับเห็นชัดเกนนะครับนี่ครับัวหนังสือครับดูใกล้ไปดีกว่าครับเออเมคิวเห็นไม่ชัดครับต้องดูใกล้เลยประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวจิกันอยู่ตัวที่สี่ห่างประมาณนี้หนึ่งนะครับพั้อตอนงพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับสัานโอ้โหเรียนนี้ก็ติดอยู่ในดันีอันดับที่หายากนะครับเนี่ยอันดับที่เท่าไหร่เออคู่มือหายไปไหนแล้วเนี่ยติดอยู่ในดันีอันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสี่เนี่ยส่วนตรงคือ พระปางวัดลุนลาบาราลามนะครับเนี่ยต่างงบใหมนี่คือแม่นัพเจ้าพิยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาหรับนะครับสาหรับปีพศ2554เดือนนี้นะครับท่านจนวนการผลิตเลยครับเอาความกว้างของเหรียญก่อนแล้วนะครับขนาดแล้วกันก่อนนะครับความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรจํานัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่3ล้านเหรียญผลิตพอดีครับท่าน3ล้านเหรียญเลยนะครับน้อยมากนะครับท่านผลิต3ล้านเหรียญผลิตพอดีนะครับท่าน ในระ,ะดับยูเอนซีนั่นแหละครับขอว่าอยู่ที่เหรียญละเท่าไร่ครับนี่มองไม่ชัดเลยสองร้อยห้าสิบาทครับท่านสองร้อยห้าสิบาทเลยครับในระดับยูเอ็นซีนะครับ,ระะบ,รบท่านส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบาทเลยนะครับนี่ใช่หรือเปล่าเนี่ยมองไม่ชัดเลยใช่ครับหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ